ครับสวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดโพแทนนะครับรุ่นไตรมาสห้าสี่เจริญพรบนเนื้อทองฝาบาทนะครับ
ก็กดที่เลือกตามภาพที่เขาให้ไว้นะจริงๆเราเลือกไว้แปดแต่ในนี้มันมีตั้งสิบเอ็ดภาพแน่
เป็นแบบพิมพ์ที่สวยงามนะครับ
เราอาจจะเลือกรูปซ้ำบ้างก็ได้นะ หรือใครมี สิบเอ็ด ก็ใส่สิบเอ็ดถ้าไม่พอใจออกไปเอาห้าแบบ
มีด้านหน้าจะมีการตอกโค้ดและลำดับหมายเลขชัดเจนนะครับ เนื้อทองฝาบาทมาดูรอยตัดด้านข้างนะครับ เป็นรอยตัด ละเอียดนะครับ ค่อนข้างละเอียดตัดแบบตัดฉีกตัดไม่สุดนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันสามนะครับ มี อักขระและยันเขียนไว้ ว่าไตรมาสห้าสี่นะครับ ไตรมาสห้าสี่เนื้อทองฝาบาท มาดูรอยตัด มาดูรอยตัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ตัดค่อนข้างละเอียด ตัดแบบตัด ฉีกนะครับ มีรอยรอยตัดไม่สุดนะครับ รอยตัดจะไม่สุดนะครับ หลวงพ่อเกิดนะครับ วัดโพแทนเนื้อทองฝาบาท ไตรมาสห้าสี่นะครับ การแกะพิมพ์ได้ค่อนข้างลึกชัดเจน รูปแบบสวยงามนะครับ น่าสะสมรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ